สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องสิบล้อซิ่งไทยบ้านนะครับมาดูรุ่นแปดกับรุ่นสิบ ตักดินใส่รถไม่เกินสิบวิหรือสิบห้าวิเต็มนะครับ โอ้โห โคตรสุดนะครับ เร่งเอาดินทำคันนะครับ เพราะหน้างานจะเสร็จแล้วครับ ช่วยแมคโคร โอ้โห
โอ้โห
เร็วมากนะครับสองคันนะครับ
โดนแมคโครลุมแล้วครับ
สวิงมาแล้วครับรุ่นรุ่นแปดครับ กลับไปตักแล้ว รุ่นสิบมาแล้วครับรุ่นสิบ KOMATSUรุ่นสิบครับ โอ้โหแป๊บเดียวแล้วครับ
โดน KOMATSUรุ่นสิบกับรุ่น รุ่นแปดนะครับ
หันไปอีกทีครับรุ่นแปดครับ
ว้า
รุ่นสิบโอ้โหโดนกวนแล้วครับ โอ้โหโดนแกล้งแล้วโดนพี่รุ่นสิบแกล้งนะครับ ฮีโน่สามเอ็มกำลังจะเข้ามาเอาดินนะครับเตรียมถอยด่วนครับ ลงลงลง
ว่ากันนะเมื่อกี้ว่ากัน
โอ้โหสวิงมาอีกแล้วครับ